พลังแห่งเทพมีไว้เพื่อกำราบ ปรารถนาพลังของข้างั้นหรือ จงเชื่อในเวดา เชื่อในแสงสว่าง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ Coss Moss นะกับเกม ROV กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราอยู่กับ ilumia นะวันนี้เราจะมารีวิวบทพูด ilumia กันตอนตอนเปิดหน้าตัวละครนี้ก็ มีไปแล้วสามบทพูดนะซึ่งมีมากกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าเออหาเจอแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะคุณเดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมนะว่า มันจะมีบทพูดอะไรยังไงปังๆอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่กูคงเป็นคนสุดท้ายที่มารีวิวแล้วนั่นเนอะ คือนางอิลูเมียมีบทพูดภาษาไทยแล้วนะคะ
จะต้องได้รับการตอบแทน
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับการตอบแทน นี่เนี่ยเอาไปก่อนเลยค่ะหนึ่งแมตช์ อายะ โหยเจอตาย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 อีเฟอร์บี้เดี๋ยวมึงก็จะไอ อะไรของมึงอีคิกซี่ อืมเดี๋ยวก่อนเธอเดียว อืมอีตูกูรำคาญตัวอีเฟอร์บี้สุดแหละ นี่คือเราก็มารีวิวอ้า นี่คือกูก็มารีวิวเสียงพากย์ไทยของนางอิลูเมียเนาะ
First blood.
เลิศค่ะ มาหยอกทอง แต่เราก็ห้ามแพ้นะคะ ห้ามแพ้ไม่ได้ค่ะ
ขยายมุมมองของเจ้า
จงขยายมุมมองของเจ้าซะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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 มันมาทำไมมันมาทำไม เหี้ยเออ
An enemy has been defeated.
กูลาดไม่ได้ค่ะคุณค่ะ เดี๋ยวดิฉันขอกว้าวกลับบ้านก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเราคงจะไม่ไปตายอย่างโง่ๆนะ เราจะต้องพยายามเก็บให้หมดนะว่านางอิลูเมียนี่มันพูดอะไรบ้าง
การปรากฏตัวของข้าถือเป็นบุญของพวกเจ้าทั้งหลาย
การปรากฏตัวของข้าถือเป็นบุญแก่พวกเจ้าทั้งหลาย ลดนะเสียงพากอะแต่มอรู้สึกว่าบางทีเสียงมันอะน้ำเสียงอาจจะแบบอาจจะไม่เข้ากับอิลูเมียเท่าไหร่มออยากให้มันแบบ ทรงพลังกว่านี้นิดอีกนิดนึง
ตามรอยแสงสว่าง
ตามรอยแสงสว่าง แต่นี่ก็ได้แล้วแหละ อย่าไปตำหนิมากเลยเนาะเราก็ไม่ใช่เราก็ไม่ได้ ตีเนี่ย <laughs> ตายแล้วอีนางคริกซี่เป็นยังไง สวยไม่พอก็ทำใจหน่อยนี่เยหล่อน เอ๊ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ แสงศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีเฟอร์บี้เดี๋ยวก็ทำอยู่ไหนอยู่ไหนเอาเลยไหม มันไปไหนแล้ววะ ตีเนี่ย กดดันไปหรืออ้าว อุ้ยตายห่า ฆ่าได้แบบ ตีเนี่ย
An enemy has been defeated.
กูฆ่าไม่ได้อีกแล้วคุณขา ว่าจะลาด
An ally has been defeated.
ว่าจะลาดแบบสวยๆก็ลาดไม่ได้สักทีเฮ้ยเฮ้ยตายฮะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ว้าย อีกิ๊กซี่มึงทำผู้ชายทีมกูเหรอ เดี๋ยวก่อนทีอีดอกทองเดี๋ยวมึงเจอกูค่ะเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวกูขอกลับเลนก่อนอีกิ๊กซี่เดี๋ยวมึงเจอกูค่ะ ลดนะเวลามันมีผู้ภาษาไทยอ่ะ จะดีกว่านี้ถ้าออกเดี๋ยวเออดิฉันขอบ่นเรื่องนี้ก่อนคือ ไม่จงก้มหัวให้ข้าอ่ะขอบ่นต่อคือ เกมควรจะออกแบบ skin ที่แบบ สุดๆให้กับนางอิลูเมียได้แล้วคือกระเทยก็รอ skin ของนางอิลูเมียแบบ รอจะจดใจจ่อว่าเออเมื่อไหร่ skin ที่แบบสุดๆหรืออลังการของนางอิลูเมียเนี่ยจะเข้าเกมบ้างสักทีคือ skin ที่แบบมีฉากหลังโอ้ตายแล้วบนโดน คือ skin ที่มีฉากหลังมีท่า warp มีอะไรแบบเวอร์ๆอะ แต่ก็ไม่มี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ก็ไม่มีสักที คือเออตายตายตายแต่กระตุกกระตุกแต่ก็ไม่มีสักทีคือแบบ อะไรอ่ะ คือตอนแรกอะที่มอสเห็นข่าวนะว่าจะมีการ collab กันระหว่าง เอ่อ skin เอช โอ เค อะ ของอิลูเมียซึ่งจะเป็น skin จักรวาลคุณพระคุณพระช่วย skin จักรวาลเลยนะคะ
Enemy has been
แต่กลับกลายเป็นว่า คือเราก็พอเดาได้แหละว่าข่าวนั้นอะเป็นข่าวปลอมเนาะ เพราะว่า skin นั้นของอิลูเมียคือก็ประมาณเจ็ดแปดเจ็ดเก้าพัน เจ็ดแปดเก้าพันอะอะไรประมาณเนี้ย ด้วยอำนาจสูงสุดชอบคำนี้จังเลยอะด้วยอำนาจสูง
ขยายมุมมองของเจ้าซะ
จงขยายมุมมองของเจ้าซะ โอ้ยตายแล้วเอลสูนี่มันอยู่เลย ข้าจะบดขยี้พวกมันให้หมด อ่ะพูดต่อคือจะมีข่าวไอ้นี้ใช่ไหมพอเรารู้ว่าเป็นข่าวปลอมก็
ป้อมเลนมังกรของเรา
แอบเสียใจนิดนึงเพราะเนื่องจากว่ามอสก็อยากเราก็เราก็เป็นเมนอิลูเมียเนาะเราก็อยากให้อิลูเมียเนี่ยนางมีแบบ skin สุดๆอะสัก
ป้อมเลน Dark ของ
แบบเอาให้สุดอะเหมือนนางไวโอเลตหรือนางลอเรียวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เฮ้ยใน เอช โอ เค อ่ะบูเจ็กเทียนเป็นตัว rare นะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีบูเจ็กเทียนนะ แล้วมึงดูอิลูเมียเออดีใจนะที่อิลูเมียยังพอเข้าถึงได้แต่กลับกลายเป็นว่าเอ้ย ไม่มี skin สุดๆเลยสักตัวไม่มี skin สุดๆเลยอะสัก skin คือพอจะมี skin สวยๆสัก skin หนึ่งก็แบบ โดนแกล้งแหละ เอาอีสัตว์มาเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยใจมันเอาโล่มาจากไหนวะ
Ally has been defeated.
หืออีนางไอชานี่มันแจกโล่อีกโอ้โหตายนี่ถ้ามีบูมสติ๊กนี่คือเอลสุตายนี่ยะอ้าวว้ายอีเฟอร์บี้วิวิรอตายรอตายรอตายอย่างควายควิดค่ะเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
เป็นยังไงคะนี่เดี๋ยวฉันขอกลับก่อนนะคะเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะไปตายอย่างโง่ๆเอ้ยดอกทองเอ้ยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้เนี่ยดิฉันละเซ็ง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 ลืมบอกไปอันนี้เราก็มากับ
ข้าก็ต้องเป็นของข้าอยู่วันยังค่ำ
เอออันนี้เรามากับนาครอสแล้วก็ไวโอเลตเนาะเพื่อเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะได้ไม่ได้เพื่อเราจะได้แบบเออทำ take เดียวผ่านเนาะหรือไม่ก็แบบ take ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยว
เจ๋งแจ๋ว
แล้วก็อยากจะแบบเออได้คลิปแล้วอะเนาะ
An ally has
แต่ตอนนี้ก็ดองหลายคลิปอยู่นะ
Guardian Dragon.
อ่านี่มาเรามารีวิวบทพูดของนางอิลูเมียเนาะบวกกลับมาบนเกมด้วยนิดหน่อย
ถูกโจมตี จะต้องได้รับการตอบแทนด้วย
ไม่เป็นยังไงล่ะอ่าแต่ขอบนต่อก่อนคือเอาถ้าอยากจะ collab กับ เอช โอ เค อ่ะไม่ต้องถึงขั้นไอ้นี่ก็ได้ไม่ต้องถึงขั้น skin จักรวาลของบูเจกเทียนก็ได้ไอ้นี่ก็ได้ skin ปาวานของบูเจกเทียนก็ได้อันนั้นอ่ะมันก็สวยแล้วนะจริงๆอันนั้นก็แบบ skin สีชมพูอ่ะอันนั้นก็สวยนะเอาจริงๆเอาจริงๆนะแค่นั้นน่ะแค่นั้นก็พอแค่นั้นก็พอแล้วก็ได้เออมาในมาในกล่องสุ่มอีมาเนี่ยแบบระบบสุ่มอันใหม่ก็ได้ที่แบบอะไรนะของคามีของคาเฟนี่กับอีอลิสอะเออแค่นั้นก็ได้นะเอาจริงๆสองพันเจ็ดก็สองพันเจ็ดก็ได้อยู่นะเอ้ยได้หรือไม่ได้วะได้หรือไม่ได้วะไม่ได้ดิ skin เนี้ย skin อะไรวะ skin อีปาวานสีชมพูอ่ะกับปาวานสีน้ำเงินอ่ะคืออันเนี้ยของบูเจคเทียนอ่ะแค่ไม่ถึงพันมั้งถ้าไปเติมจริงๆอ่ะแค่ประมาณเอ่อเก้าร้อยกว่าๆคือเกือบพันอาตีว่าพันหนึ่งแต่ถ้าไปสุ่มอันนั้นนะคือพันเจ็ดเลยนะรวมกับ skin ไอ้นี่ด้วยอะรวมกับ skin สีชมพูสีวานสีชมพูด้วยก็ไม่ถึงสองพันเจ็ดนะแต่ถ้ามาในระบบสุ่มก็ก็คงจะเป็นจักรวาลอะที่จะเท่าเทียมสุดแหละให้มันสมกับเออเมนกระเทยหน่อยนี่อะไรโอ้โหแต่ละ skin คือแบบนี่เอาจริงๆนะมอสมี skin ทุก skin ของนางอิลูเมียเลยนะแล้วที่มีเอฟเฟกต์ก็มีแค่สาม skin แล้วแบบโอ้โหไม่สุดเลยสัก skin หนึ่งคืออะไร มึงทำให้ทำให้มันสมกับเป็นเมนของกระเทยหน่อยได้ไหมฮะ เดี๋ยว
ศักดิ์สิทธิ์
เซ็กศักดิ์สิทธิ์นี่ ยิ่งมีภาคไทยเนี่ยยิ่งจะต้องทำ skin สุดๆออกมานะคะ
ตามรอยแสงสว่าง
นี่กูจะบ่นอย่างเดียวเลยเหรอ นี่กูจะบ่นอย่างเดียวเลยเหรอ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกพวกกูไปช่วยอ่ะอ่ะตายแล้วตายแล้ว ทำผู้ชายทีมกูละ ทำผู้ชายทีมกูใช่เดี๋ยวมึงเจอค่ะเดี๋ยวมึงเจอกูค่ะ
หัวให้ข้า
กูบอกให้มึงก้มหัวไงอีไออีชา กูบอกเลยให้มึงก้มหัวลงเป็นยังไงล่ะตายห่าไปซะอ่ะ
An ally has been defeated.
ตายห่าตาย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 
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กูจะฆ่าเอลสูซะหน่อยอีดอกทอง
ไม่มีวันล่มสลาย
กูเกิดแล้วค่ะ มึงมาค่ะ
ด้วย
อีเวเลสเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูค่ะเมื่อกี้มึงสารแน่นะคะมึงมาดับมึงดับมันกูค่ะอีสัตว์มึงจะมาดับมันกูอย่างนี้ไม่ได้นะคะ กูเดินสวยๆมาทั้งเกมสิบนาทีกูเพิ่งจะมาตายกับมึงนี่อีดอกทอง
Your team has destroyed a tower.
อ่ะขอบ่นต่อก่อน
จงขยายมุมมอง
คือถ้าหลายคนอ่ะที่เล่น เอช โอ เค อ่ะมองว่าน่าจะ น่าจะเคยผ่านตากับบูเช็คเทียนมาบ้างแหละแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีได้นะบูเช็คเทียน
An enemy has been defeated.
ไว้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 
Enemy ultimate.
อุ้ยอุ้ยเติมแล้วเติมไงดีวะ เดี๋ยวนะเลือดกูก็เต็มจะหยุดไอ้นี่ทำไมสวย
Double kill.
ไปค่ะ ชนะแล้วเหรอ ชนะแล้วจริงอ่ะ
จะต้องได้รับการตอบแทน
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับการตอบแทน ไม่รอค่ะ จบเดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรวะ อะไรวะ บทมันจะง่ายก็คือง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เออ เกม วี พี ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่
จงเชื่อในเวดา
เวด้า
เชื่อในแสงสว่าง
จงเชื่อในเวด้าจงเชื่อในแสงสว่าง ลดหนักว่าไม่ได้อ่าก็จบกันไปแล้วนะคะกับการมารีวิวบทพูดภาษาไทยของนางอิลูเมียเนาะ ซึ่งมารีวิวบทพูดด้วย วงเล็บคนสุดท้ายของโลก <laughs> คนอื่นเขามารีวิวเป็นชาติแล้วกูเพิ่งจะมาค่ะอ่ะแต่ก็นะกระเทยเพิ่งว่าง ไปทำคลิปอย่างอื่นอยู่อ้าวอีสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวดับมันกูเฉยเลยอ่าก็จบก็อันนี้เนาะก็ขอมาต่อหน้านี้เลย ก็มา เขาเรียกว่าอะไรอะรีวิวด้วยแล้วก็บ่นด้วยถึงแบบ ปัญหาต่างๆที่นางอิลูเมียโดนแกงโดนแกงเลยคือแม่เนี่ยก็อยากจะมี skin สวยๆแบบเออสวยๆสัก skin หนึ่งที่แบบราคามันแตะแบบอ่ะพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยมึงดู skin หนังของนางไวโอเลสสิเขาทำโมเดลใหม่วาดรูปใหม่เลยนะ เออให้แม่อย่างนี้บ้างสิให้นางอิลูเมียอย่างนี้บ้างสิ ถึงแบบถึงจะสมศักดิ์ศรีแบบเออนางพญาของเวด้าเนาะ เฮ้ยแต่ก็นะเราก็ทำได้แค่แบบหวังลึกๆว่าของ skin เออนางบูเช็คเทียนจะเข้า แต่นี่ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า แต่ยังไงก็ ก็จบกันไปแล้วนะกับการเอ่อรีวิวแล้วก็บ่นไปในตัว <laughs> ยังไงก็ฝากถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย